สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ สำหรับคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรกที่ลงทำการแข่งขันตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะ ฟูแล่มเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึง ศูนย์ ประตูต่อ สี่ นะคะโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ประตูจากกวาดิโอนาทีที่ สิบสาม และ เจ็ดสิบเอ็ด รวมทั้งโฟเดนที่ยิงในนาทีที่ ห้าสิบเก้า และปิดท้ายด้วยอัลวาเรสที่ยิงจุดโทษในนาทีที่ เก้าสิบ บวกหก ด้านวูฟแฮมตันค่ะ แพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสามนะคะ โดยวูฟได้ประตูจากคุนย่านาทีที่ หกสิบหก ส่วนคริสตัลพาเลซได้ประตูจากโอลิเซ่นาทีที่ ยี่สิบหก มาเตต้ายิงในนาทีที่ ยี่สิบแปด และเอเซ่นาทีที่ เจ็ดสิบสาม ขณะที่อีกคู่นะคะ ทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง เวสต์แฮมได้ประตูจากวอร์ดพราวส์นาทีที่ ห้าสิบสี่ ซูเชกในนาทีที่ หกสิบห้า เออร์ตี้นาทีที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ ส่วนทางด้านลูตันทาวน์ได้ หนึ่ง ประตูมาจากทางด้านของโลกองกาในนาทีที่ หก ขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ เปิดบ้านเฉือนชนะเบอร์ลี่ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สเปอร์ได้ประตูจากปอโรนาทีที่ สามสิบสอง และฟันเดอร์เฟนนาทีที่ แปดสิบสอง ส่วนเบอร์ลี่ได้ประตูจากบรูนลาเซนนาทีที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับไบรตัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ นิวคาสเซิลได้ประตูจากลองสตาฟนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม ส่วนไบรตันได้ประตูจากเวลแมนในนาทีที่ สิบแปด อีกหนึ่งคู่ค่ะ เอเวอร์ตันเปิดบ้านเฉือนชนะ ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ หนึ่ง ประตูของเอเวอร์ตันมาจากดูคูเร่นาทีที่ สามสิบเอ็ด ขณะที่บอร์นมัธเปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อสอง บอร์นมัธได้ประตูจากโซลังกี้นาทีที่ แปดสิบเก้า ค่ะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดได้ สอง ประตูจากเอมบูโมนาทีที่ แปดสิบหก และวิซ่าที่ยิงในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ส่วนอีกคู่นะคะ Nottingham Forest เปิดบ้านแพ้เชลซีไป สอง ประตูต่อสาม ค่ะ Forest ได้ประตูจากโบลี่นาทีที่ สิบหก ฮัสซันโอดอยยิงในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ส่วนเชลซีได้ สาม ประตูจากมูดริกนาทีที่ แปด สเตอร์ลิงนาทีที่ แปดสิบ นะคะ และแจ็คสันในนาทีที่ แปดสิบสอง ไปดูผลการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะคะ อาร์เซนอลได้ หนึ่ง ประตูจากทรอสซาตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบ เลยละค่ะ สำหรับสถานการณ์ตารางคะแนนล่าสุดณเวลานี้นะคะ อาร์เซนอลแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้งค่ะ หลังจากที่เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จเมื่อคืนนี้นะคะ โดยลงแข่งไป สามสิบเจ็ด นัดมี แปดสิบหก แต้ม ด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่สองของตารางแข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัด มีอยู่ แปดสิบห้า แต้มค่ะ ทำให้ตอนนี้ค่ะช่องว่างระหว่างคะแนนห่างกันเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น ทั้งสองทีมก็จะได้ลุ้นตัดสินแชมป์กันจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลในสัปดาห์หน้าเลยนะคะ ส่วนอันดับที่สามค่ะ ลิเวอร์พูล เจ็ดสิบแปด แต้มจากการลงแข่งไป สามสิบหก นัดนะคะ แอสตันวิลล่าอันดับที่สี่ค่ะ หกสิบเจ็ด แต้ม สเปอร์อันดับที่ห้า หกสิบสาม แต้มนะคะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่หกของตารางคะแนนค่ะ ห้าสิบเจ็ด แต้มเท่ากันกับเชลซีอันดับที่เจ็ด แต่ว่าผลต่างประตูได้เสียทางด้านของนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่านะคะอันดับที่แปดของตารางค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้าสิบสี่ แต้ม เวสต์แฮมอันดับที่เก้า ห้าสิบสอง แต้มค่ะ ไบรตันอันดับที่สิบ สี่สิบแปด แต้มเท่ากันกับอันดับที่สิบเอ็ด คือบอร์นมัธนะคะ ส่วนอันดับที่สิบสอง คริสตัลพาเลซ สี่สิบหก แต้มเท่ากันกับอันดับที่สิบสาม คือวูฟแฮมตัน อันดับที่สิบสี่ ฟูแล่ม สี่สิบสี่ แต้มค่ะ อันดับสิบห้า เอเวอร์ตัน สี่สิบ แต้ม อันดับสิบหก เบรนท์ฟอร์ดนะคะ มีอยู่ สามสิบเก้า แต้ม อันดับสิบเจ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ มี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับสิบแปด ลูตันทาวน์ค่ะ มี ยี่สิบหก แต้ม และอันดับสิบเก้า เบอร์ลี่ ยี่สิบสี่ แต้ม รวมทั้งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางคะแนนมี สิบหก แต้มค่ะ มาลุ้นกันต่อในคืนนี้นะคะ คืนวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ระหว่างแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลจะลงสนามกันในเวลา สองนาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยละค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel